สวัสดีนักอ่านทุกท่าน วันนี้เราจะมาอ่านเรื่อง Putting Up the Tent เพื่อให้เข้าใจเนื้อเรื่องโดยตลอด แนะนำให้อ่านคำศัพท์ก่อนเริ่ม หรือว่าดูคำศัพท์ไปพร้อมๆกัน ซึ่งคำศัพท์จะอยู่ใต้คลิปนี้ โอเคถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปลุยกันเลย We went to the campground. We พวกเรา went to ไปที่ ไปที่ไหน campground บริเวณตั้งแคมป์หรือว่าลานตั้งแคมป์หรือจะใช้ในความหมายว่า ค่ายพักแรมก็ได้ ดังนั้นประโยคนี้ We went to the campground พวกเราไปที่ไหนไปที่บริเวณหรือว่าลานตั้งแคมป์ I picked a nice spot for us. ฉัน picked แปลว่าเลือก a nice spot spot คำนี้ไม่ได้แปลว่ากีฬานะ spot แปลว่าจุดหรือว่าบริเวณ nice ที่เหมาะ หรือว่าที่ดีหรือว่าที่สวยงาม for us ให้กับเรา I picked a nice spot for us. ฉันได้เลือกอะไร ได้เลือกบริเวณที่สวยงามหรือว่าที่เหมาะให้กับพวกเรา It was at the big blue lake. จุดที่เลือกอยู่ตรงไหน It was มันอยู่ที่ไหน big blue lake มันอยู่ที่ lake ทะเลอะไร ทะเลสาบ blue สีฟ้า big ที่มีขนาดใหญ่ It was at the big blue lake. มันอยู่ที่ทะเลสาบสีฟ้าขนาดใหญ่ I pushed one rock. I ฉัน pushed ผลัก หรือว่าดัน one rock หิน หินกี่ก้อนหนึ่งก้อน Dad pushed more rocks to make a fire pit. พ่อทำไม push ดันหรือว่าผลัก more rocks หินก้อนอื่นๆ to make เพื่อที่จะทำหรือว่าสร้างอะไร fire pit กองไฟ ดังนั้นคำนี้ to make a fire pit แปลว่า เพื่อที่จะก่อกองไฟ Dad pushed more rocks to make a fire pit. พ่อผลักหรือว่าดันหินก้อนอื่นๆมารวมกัน เพื่อที่จะก่ออะไร ก่อกองไฟ Nice job, Dad, I called. Call คำนี้ไม่ได้แปลว่าโทรหานะครับ แต่แปลว่าร้อง ฉันก็ร้องบอกว่าอะไร Nice job, Dad. เยี่ยมมากไปเลย คุณพ่อ Mom placed the tent here. คุณแม่ทำไม placed วาง The tent ก็คือเต็นท์นั่นเอง Here วางไว้ตรงนี้ Mom placed the tent here. คุณแม่วางอะไร วางเต็นท์ไว้ตรงนี้ I helped Mom. ฉัน helped ช่วยเหลือ คุณแม่ Nice job, Mom, I said. ฉันทำไม ฉันก็พูดว่า Nice job, Mom. เยี่ยมไปเลย คุณแม่ Mom fixed the poles. Mom แม่ Fix แปลว่า ยึดให้แน่น หรือว่าติดไว้ให้แน่น ติดอะไรไว้ให้แน่น Poles แปลว่าเสานะประโยคนี้ Mom fixed the poles. แม่ทำไม แม่ยึดหรือว่าแม่ติดเสาให้แน่น I dug holes for the poles. ส่วนฉันทำอะไรอยู่ Dug แปลว่าขุด holes หลุม ขุดหลุมเพื่ออะไร For the holes ก็เพื่อเอาไว้ลงอะไร ไว้ลงเสานั่นเอง Nice job, called Dad. คุณพ่อก็บอกว่าอะไร Nice job เยี่ยมไปเลย We pulled the tent up. พวกเราทำไม Pull แปลว่า ดึง ดึงอะไร ดึงเต็นท์ up แปลว่า ขึ้น We pulled the tent up. พวกเราดึงอะไร ดึงเต็นท์ขึ้นมา It went up. พอดึงเต็นท์ขึ้นมาปั๊บ มันก็ทำไม Went up แปลว่ากาง มันทำไม เต็นท์มันก็ went up มันก็กางขึ้นมา It looked like a home. คำว่า looked like แปลว่าดูเหมือนหรือว่าดูคล้ายกับ home บ้าน It looked like a home. มันดูเหมือนบ้านเลย Nice job, Mom, Dad and Bev. เยี่ยมไปเลย แม่พ่อแล้วก็ Bev. I looked in the tent. ฉัน looked in แปลว่าดูอะไร ดูข้างในเต็นท์ It felt nice and snug. มันทำไม Felt แปลว่ารู้สึก หรือว่าให้ความรู้สึก Nice น่ารัก ดี สวยงาม and snug และอะไร snug แปลว่า อบอุ่น อยู่สบาย หรือว่าน่าอยู่ It felt nice and snug. มันทำไม โอ้ มันให้ความรู้สึกที่สวยงาม แล้วก็อบอุ่นน่าอยู่จัง I jumped in. ฉันทำไม jumped in ฉันก็กระโดดเข้าไปข้างใน Time for bed. ได้เวลาอะไร Time for bed. ได้เวลานอนแล้ว ไม่ต้องอาบน้ำกันเลยที่นี่ Mom and Dad tucked me in my bag.
แม่และพ่อทำไม tuck me in tuck me in แปลว่า ส่งฉันเข้านอน หรือว่าพาฉันเข้านอน In my bag ก็แปลว่าถุง ซึ่งถุงในความหมายนี้ก็คือ sleeping bag ก็คือถุงนอนนั่นเองนะ ดังนั้นประโยคนี้ Mom and Dad tuck me in my bag แม่และพ่อทำไม พาฉันเข้านอน หรือว่าส่งฉันเข้านอนในอะไร In my bag ในถุงนอนของฉัน I blinked and fell asleep. Blinked แปลว่าหยีตาหรือว่าขยิบตา ลักษณะเหมือนกับเปลือกตาใกล้จะปิดลง เหมือนกับที่เราง่วงนะบ่งบอกลักษณะอาการม้อยหลับ And และอะไร fell asleep แล้วก็หลับไปเลย Nice job, Mom and Dad and Bev. เยี่ยมไปเลย แม่และพ่อและ Bev จบเรื่อง Putting Up the Tent แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ Have a good one.